หมายเนี่ยถ้าเขาฟ้องเลยเนี่ยแล้วเกิดว่าอาจารย์ไม่ผิดเนี่ยอาจารย์ฟ้องกลับเนี่ยติดคุกได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเจตนาจงใจในการกลั่นแกล้ง แล้วคลิปที่มันเอาไปแจ้งเนี่ยมันก็ได้เป็นคลิปที่อีเพจอะไรที่เขาเกลียดอาจารย์เนี่ยเอาไปตัดเพื่อใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์มันซวยมากเลยที่มันไม่มาฟังไอ้คลิปเต็มก่อนว่าคลิปเต็มมันคืออะไรมันดันไปเอาเฉพาะคลิปตัดเนี่ยไปแจ้งความ มันไม่เอาคลิปเต็มไปนี่คือความซวยเกิดขึ้นนี่เรียกว่าการตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยน มันมีความอาฆาตพยาบาทมาหลายสังคมเราในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะสังคมพวกเราในกลุ่มนักศึกษาเนี่ย สังคมพวกเราในปัจจุบันเนี่ยมันติดนิสัยอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเรามักจะเสพสื่อคอนเทนต์เนี่ยในระยะเวลาสั้นๆเช่นเราชอบดูคลิปสั้นๆตัดเพียงสามสิบวิหนึ่งวิ คลิปยาวเคยฟังไหมชอบไหมไม่ค่อยคลิปสั้นๆมันเร็วกว่า TikTok มาเลยโด่งดังเป็นไวรัลในปัจจุบันหนึ่งในนั้นก็คือทนายคนที่จะฟ้องอาจารย์วันนี้ทนายชื่อเสียงดังโด่งดังระดับประเทศเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาจากใครรู้ไหมอีเพจวีเหยื่อ วี สอง กับมีสื่อมีเดียออนไลน์อะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาไปเอาเอาข้อมูลมาจากอีอีกลุ่มเนี้ย ซึ่งอาจารย์ออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อวานอาจารย์ก็เลยถามว่า อาจารย์ตั้งคำถามหน่อยว่าเวลามีคนพูดอะไรอ่ะ เราควรจะเดินไปถามเขาก่อนไหมว่าเขาทำจริงหรือเปล่า พวกเราถูกว่าถูกต้องไหม เวลาเพื่อนเราหรือตัวเราโดนใส่ร้ายป้ายสีแล้วเพื่อนเราได้ยินคำนินทามา เฮ้ยกูได้ยินว่าเพื่อนมึงอ่ะสำส่อนเหรอ สมมุติเราได้ยินแบบเนี้ยกับเพื่อนเราเราควรจะเดินไปถามเพื่อนเราก่อนหรือเราจะเชื่อเขาเลย เราควรต้องถามเพื่อนเราก่อนถูกต้องป่ะว่าไอ้สิ่งที่เขาที่เขาพูดถึงมึงเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างไรไปถาม เขาไม่เคยถามเลยว่าเจตจำนงที่อาจารย์กำลังสื่อสารคือเจตจำนงอะไร เขาไม่เคยถามเลยด้วยซ้ำว่าไอ้เรื่องที่กำลังโพสต์กันอยู่กำลังประจานกันอยู่ในโซเชียลเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ล่าสุดเมื่อเช้ามันโพสต์โพสต์ว่าอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วมันเจอตัวหมอรักษาอาจารย์ด้วยแล้วถูกจารึกด้วยว่าอาจารย์เนี่ยหมอระบุว่าอะไรกูก็เลยงงกูเคยไปหาหมอตอนไหนที่เป็นจิตเวชกูเคยถูกหมอรับรองตอนไหนว่ากูเป็นโรคซึมเศร้า อาจารย์ไม่เคยไปหาหมอจิตแพทย์แต่ไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนอาจารย์ยังงงอยู่เนี่ยไปหามาได้ยังไงทั้งทั้งที่ไม่เคยเดินไปพบจิตแพทย์เลยแม้แต่ครั้งเดียวที่ไปยืนยันจริงๆอะไม่มี แต่มีไปหาหมอแล้วขอยานอนหลับมีไหมมีสมัยทำงานประจำแต่อีที่หมอระบุอาการเนี่ยไม่มีเนี่ยโลกเรามันเป็นแบบนี้มันเริ่มฟังคนอื่นมากขึ้นอาจารย์เลยด่าว่าไงไหมอีสันดานคนพวกมึงเนี่ยที่ชอบฟังคนอื่นเนี่ยหูเบาทั้งหลายเนี่ยมึงตัดหนังไข่มึงนะมาแขวนหูหน่อยสองข้าง มันมีสองลูกกระโปงพอดีใช่ไหมมีสองหำพอดีใช่ไหม นั่นอะแขวนห้อยหูไว้มันจะได้อะไรจะได้หูหนักบ้างไม่ต้องหูเบา เพราะทุกวันนี้สังคมมันหูเบาฟังอะไรเชื่อพวกเราก็เหมือนกันไม่ต้องไปขำชาวบ้านเขาหรอกพวกมึงก็เป็น เวลาเสพสื่อเสพข่าวอะไรมึงก็เชื่อเขาแล้วเดี๋ยวไม่สนใจมึงด่าเขาแล้ว โดยคดีอะไรที่เป็นคดีที่หนักหนาสาหัสที่สุดวันนี้ก็เป็นข่าวด้วยนะคืออะไรดีไอคอน พวกเราเชื่อข่าว สังคมเวลาพูดอะไรมาเราคิดว่าการที่ทีวีรายงานข่าวเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นความจริงทั้งหมดโดยที่เราไม่เคยสืบค้นเลยว่าความจริงจริงๆแล้วเป็นยังไงสังคมเรากำลังขาด คุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าการถามหาเอาความจริงจากบุคคลที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือบุคคลที่ถูกโจทย์ขึ้นในสังคมเราขาดคุณธรรมตัวนี้คือการถามหาความจริง บางทีเนี่ยเรานั่งนินทากันเนี่ยอีฝั่งนี้นินทาฝั่งเนี่ย เราเชื่อเลยนะแต่เราไม่เคยถามอีฝั่งนี้เลยว่าจริงหรือไม่จริงแต่เราไปซุบซิบนินทาจนเรื่องเนี่ยมันบานปลายไปไหนแต่แต่มึงอย่าเพิ่งไปพูดนะมึงกูก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่ามึงว่าพูดไหม มึงว่าเหลือไหมไม่เหลือตั้งแต่หน้าห้องยันหลังห้องเนี่ยมึงรู้จักใครไม่วินาทีนาทีมึงพิมพ์หากันแป๊บเดียวมึงรู้จักกันหมดแล้วเพราะทุกวันนี้มันมีกลุ่มไลน์ในการนินทาชาวบ้าน มันตั้งกลุ่มไลน์นะสมัยอาจารย์ทำงานประจำเนี่ยตั้งกลุ่มไลน์ในการนินทาชาวบ้านปรากฏโป๊ะแตกไปนินทาในกลุ่มใหญ่พิมพ์ผิดกลุ่ม อย่างเงี้ยอีเจ้าตัวรู้เลยทะเลาะกันเลยทีนี้ อาจารย์นี่เจอประสบการณ์ตรงนะสมัยก่อนนินทาชาวบ้านแต่ผิดกลุ่มมันเด้งขึ้นมาพอดีไงก็ได้ไปกดอีกกลุ่มนั้นแล้วก็ไปพิมพ์ในกลุ่มนั้นไปผิดกลุ่ม ดันกลายเป็นอีเจ้าตัวรู้เรื่องเลยทะเลาะกันอีกตีกันอีกโดนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกเข้าไปตำหนิ โดนผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปตักเตือนโดนใบเตือนเลยเพราะไปแอบตั้งกลุ่มนินทาชาวบ้านกัน บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งกลุ่มไลน์บางคนทำงานโทรคุยกันตอนกลางคืนนอนไม่หลับ ทำอะไรกูนอนไม่หลับขอคุยกับมึงนิดนึงแล้วกันมึงอีนั่นมันเป็นอย่างนั้นอีนี่มันเป็นอย่างนี้ เราพยายามฟังแล้วเสพบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานเกิดอะไรขึ้นเชื่ออะไรง่ายๆฝังใจ ดังนั้นอาจารย์จึงขอฝากพวกเราทุกคนในฐานะที่นี่เป็นนักศึกษาเนาะ เรียกว่านักศึกษาไม่ได้เรียกนิสิตเนาะ นักศึกษาทุกคนเนี่ย ควรจะต้องมีสติสัมปชัญญะในการเสพข่าวสังคมออนไลน์ในโลกปัจจุบัน ให้เราเนี่ยพยายาม มีสติสัมปชัญญะ อาจารย์เนี่ยเคยมีชีวิตล้มเหลวผิดพลาดมามาก อาจารย์เคยจุดถึงจุดต่ำสุดในการใช้ชีวิตและกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดของการใช้ชีวิตเคยล้มเหลวถึงที่สุดและเคยประสบความสำเร็จจนถึงจุดสูงสุด อาจารย์เคยเจอเคยผ่าน การล้มละลายก็เคยผ่านมาแล้ว แต่คำถามคือพวกเราทุกคนเนี่ยกำลังเดินไปสู่จุดนั้น พวกเราเป็นนักศึกษาอาจจะยังไม่ได้เกิดการเป็นหนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นแล้วก็ได้ แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นมากแต่เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มต้นในการทำงานออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปการใช้ชีวิตจริงๆเพิ่งเริ่มเกิดขึ้น วันนั้นเราจะเริ่มเห็นเลยว่าเราจะเริ่มขวนขวายในการอยากได้อยากมีอยากเป็นตอนนี้ความอยากมันเกิดขึ้นแต่มันตอบสนองต่อความอยากของตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเรายังไม่มีเงินเพียงพอในการที่จะตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง แต่เมื่อวันหนึ่งเรามีเงินก้อนแรกเราจะเริ่มอยากในการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองไปตามลำดับ แล้วการตอบสนองต่อความอยากของตัวเองจะไม่มีคำว่าสิ้นสุด เพราะเมื่ออยากได้สิ่งนี้ก็จะอยากได้สิ่งนี้ต่อไป มันไม่มีคำว่าพออยู่จริงในความอยากนั้นเหมือนเราแต่งรถอะพอละพอละพอละถ้าถึงแค่นี้พอละพอไหม ไม่พอเราจะซื้อแค่นี้แหละหลังจากนี้จะไม่ซื้ออีกแล้วซื้อไหมซื้อมันไม่มีคำว่าหยุดไม่มีคำว่าพอสำหรับความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่เคยเต็มไม่เคยอิ่มท้อง ในกิเลสตัณหาของความอยากนั้น แล้ววันหนึ่งไอ้ความอยากนี้จะทำลายชีวิตตัวเราเอง ด้วยการไปเป็นหนี้เป็นสินเพื่อตอบสนองต่อความอยากได้ของตน ไอ้คำว่าของมันต้องมีไอ้คำว่าสังคมเขามีเราต้องมีตามเขาไอ้คำว่าบริบทของความที่มันเหมาะสมกับฐานะหน้าที่การงานของเราเลยจำเป็นต้องมีสิ่งนี้เพื่อประดับประดาเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองของตนในการใช้ชีวิต ไอ้พวกนี้แหละไอ้คำว่าต้องมีนี่แหละจะเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เราเกิดความลำบากลำบนในการใช้ชีวิต ให้เอาชีวิตของอาจารย์เป็นบทเรียนว่าครั้งหนึ่งเคยล้มเหลวอย่างยิ่ง เพราะเกิดจากการที่ไม่รู้จักพอสมัยก่อนบ้านอาจารย์มีเนี่ยซื้อบ้านของตัวเองมาอาจารย์ติดไฟ chandelier ห้อยระย้าโซฟาทุกอย่างจ้องดูดีสั่งตัดโซฟาข้างในต้องเป็นขนเป็ดเพราะว่ามันมันนิ่มแล้วเราให้เหตุผลว่าไงรู้ไหมทำไมคนถามว่าจะทำไมต้องซื้อโซฟาแพงขนาดนี้อาจารย์บอกไม่ได้เรากลับมาเหนื่อยๆให้รางวัลตัวเอง เนี่ยชีวิตอยู่กับการที่ว่าให้รางวัลตัวเองให้เยอะมาก ให้ทุกอย่างเท่าที่จะให้ได้โต๊ะกินข้าวต้องเป็นต้องเป็นหน้าหน้าโต๊ะต้องเป็น top ด้วยหินอ่อนต้องเป็น built-in อย่างนี้ทำไมต้องแพงขนาดนี้อ๋อให้รางวัลตัวเองห้ามทำ